ได้น้อยแต่ได้ได้ตลอดเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นได้ทุกอาทิตย์เลย ได้ทุกอาทิตย์ได้ทุก week เลยทุกสอง week เลย คุณแม่ค้าก็พยายามแบ่งเวลาให้นะคะ กาแฟของเราค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง สิบสอง คาย สิบสอง ชนิดแล้วนะคะ สิบสอง แบบ สิบสอง blend ทั้ง blend ทั้งเป็นแบบ origin ค่ะ หอม freshie ใหม่สด แล้วก็ได้ได้คุณค่ามาก ๆ เลย ให้พลังงานมาก ๆ เลย ดื่มแล้วสดชื่นหอม แล้วก็มีทั้ง flavor มีทั้ง signature ที่แบบว่าจาก roaster ของเราที่ดึง ดึงธรรมชาติ ดึงคุณค่าของกาแฟ ออกมาได้ดีการคั่วการบดที่ดีเหมาะสมกับเครื่องเหมาะสมกับเมล็ดพันธุ์นะคะทำให้เราได้ได้ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟแท้ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากชิมนะคะ เราก็ส่งไทยได้ด้วยจ้ะแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบ sample นะคะ แถมให้กับคุณลูกค้าไปไปเป็นตัวอย่างทดลองนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้แบบอืมแบบอ่าเป็นถุงไว้ทานได้แหละนานๆ อย่างเงี้ยก็สั่งเราได้ค่ะอืมเดี๋ยวเราจะคิดราคาพร้อมส่งไทยให้นะคะชิปปิ้งเราพร้อมมากจ้า ค่ะ แล้วอย่าลืม tote นะคะ ใบใบเก่าก็ใบเก่าก็อยู่ แต่เป็นใบเก่าแบบรุ่นคลาสสิกค่ะ รุ่นมือหนึ่งใหม่ยังมา แล้วก็แบบใหม่ๆ เราก็ยินดีบริการนะจ๊ะอ่าใครอยากได้วิตามินครีมเครื่องสำอางหรือชุดสวยๆค่ะ แบรนด์เนมต่างๆนะคะ แต่ on sale ราคา on sale ก็ติดต่อแจ้งเรามาได้จ้า <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุยเก่งหรือว่าทักมาคุยกับแม่ค้าได้ค่ะ คุยได้ทุกเรื่องเลยทำหลายเพจเลย <laughs> ไม่หยุดเรียนรู้เลยค่ะ ท่องเที่ยวเรียนรู้จ้ะแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ชอบค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ชอบค่ะ แล้วก็วัยเราเนาะวัยเราอย่าลืมนะคะวัยเราอย่าลืมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเตรียมไปส่ง <laughs> วัยเราอย่าลืมนะจ๊ะอืมอ่าวัยเราอย่าลืมนะคะไม่อยากจะพูดนะจ๊ะไม่อยากจะพูดเนาะอืมวิตามินซีค่ะ เป็นเหมือนอ่ะให้ energy ด้วยผลไม้ด้วยน้ำตาลน้อยด้วยนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ แทนน้ำหวานแทนโซดาได้เลยค่ะ Hair Skin Nail นะคะ คอลลาเจนไบโอตินค่ะ เป็น gummy ด้วยนะคะ เคี้ยวเพลินมากๆเลยนะคะ ราคาย่อมเยา จะห้าสิบกันแล้วใช่ไหมคะห้าสิบจะห้าสิบ ห้าสิบบวกค่ะ วิตามินรวมของคุณผู้หญิงค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเรารู้กันนะคะอ่ ชีวิตต้องบำรุงจ้า บางทีกินไม่พอพักผ่อนไม่พอทำงานเยอะเครียดนะคะ ทักมาได้จ้ะ พร้อมส่งจ้า พร้อมส่งไทยนะคะ <laughs> ยินดีบริการค่ะ เรียนหนักน้ำหอม เพื่อนๆที่ได้รับไปครีมเพิ่มนะคะ เพื่อนๆที่ได้รับไปก็ติดใจกันทุกคน อ่า ลิปเฟิร์มจ้ะ เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับการพูดเก่ง <laughs> ลิปเฟิร์มจ้ะ เคล็ดลับการพูดเก่ง <laughs> จ้ะ ทักมานะจ๊ะสาวๆ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวจะลองเปิด อ่ะ โอเคจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมไปส่งของก่อนนะจ๊ะ อืม anti-aging ด้วย ถ้าไม่มีใครสั่งก็จะได้เอาไปใช้แหละนี่ อืม pH balance non comedogenic free paraben no อะไรเนี่ย no เอส แอล อี เราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยนะคะ day cream night cream จ้ะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สดผ่อนได้นะคะ ตรวจผ่อนได้นะคะ อืม <laughs> ของขวัญให้ตัวเองนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แม่ค้าไปกินกาแฟก่อน สวัสดีจ้า <laughs>